คุณผู้ชม วันนี้มาอยู่กับช่างยุทธนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มามัดจำช่างยุทธนะครับ ปั่นรูปหลวงปู่สวงองค์ น่าจะองค์แบบนี้มั้งนะครับสาธุสาธุ ปัดไปวัดหลวงปู่ใสรุ่งนะครับอีกองค์หนึ่งสายบุญจาก สระแก้วนะครับ สายบุญจากสระแก้วนะ เอฟ ซี รอลุ้นนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับ เลขประจำวัน วันนี้ไม่รู้มีเลขอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ให้ช่างยุทธขอขมา ขอหลวงปู่ สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ สดๆนะครับ วันนี้อยู่ กับช่างยุทธนะครับ มัดจำรูปเหมือนหลวงปู่สวงอีกองค์หนึ่งนะครับ จะไปที่หลวงปู่ใสรุ่งนะครับ สาธุสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุกาสะขยมกนาริมเรียมใดตังดับ เติบส้มถวายบังคมเคารพนมัสการเนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดดลคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณลูกเอาสวงคุณลูกเอาทมคุณลูกเอาบ่คุณเนี่ยสัจจะพนมตะแบง เยียนบารมีคุณลูกเอาเนาณตีกะเลงละสังขารวัดไตรพัฒนาเนาตีกะเลงสังขาร เนาวัดสรกจมักกะได้เนากระตวมคูเท่นกระตวมปึลกะได้ตลอดดลกะเลงละสังขารลูกเอา เอสรกรุ่นกะได้เจอังกะปงกะปวกครูบาอาจารย์บารมีพนมตะแบงพนมกะเลนกะได้ข้างสรกแมร ขยมกนาเรมเรียมได้สมถวายบังคมบารมีคุณลูกเอาไงแน่ก็เมียนសេចក្តីល្អសេចក្តីសំណាង មានเจ้าภาพบานมาสร้างสร้างคุณลูกเอาสมบารมีคุณลูกเอาบานอนุญาตគុណเจ้าบานทรงบานสร้าง สมมวยคุณลูกเอาเยียนตังบูนตึกอดคุณลูกเอาบานชงรับจับเด้งพอง เจ้าภาพไปข้างจังหวัดสระแก้วเนาะ
สระแก้ว
ครับ
เอฟ ซี อยู่สระแก้วเลยแบงค์ปลิวนะครับ
เอฟซีสระแก้วเมียนประสงค์ศรัทธาในจองสร้างរូបគុណលោកឪ តោទុកណទីស្ថានបានបូជា ក៏នឹងបានសងសាងក៏បានមកប្រាប់ដំណើរឡើងជាង ឡើងគ្រូខណ្ឌហាខណ្ឌប៉ែតក៏ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃជាវេលាបាន
แบงค์ปลิวมานะครับ
អឺ ថ្ងៃនេះក៏
สองเก้าศูนย์แบงค์ปลิวสองเก้าศูนย์
ជាល្អសុខសប្បាយ កូនចៅថ្ងៃនេះក៏
แบงค์ปลิว สองเก้าศูนย์
កូនចៅ សុំលៀបសុំជ័យពីលោក ឪណោះ
แบงค์ปลิว เอฟ ซีแบงค์ปลิวมาเลยตก
អឺ ថ្ងៃនេះក៏សុំ សៀងថាយ លេខគ្រប អេមរយក៏ได้សុំបារមីគុណលោកឪទាំងបួនទិស
หลวงปู่โยนให้บ่
អឺឲ្យកូនចៅបានសាងទៅក៏កូនចៅបាន ประสงค์
แบงค์ปลิวออกมานะแบงค์พันนะครับ
ศรัทธาลูกเอา
ปลิวนะครับ
เอ่อประสงค์ประสร้างลูกเอาตตุกอีสรกน้องคล้าเนาะเราเนาะสรกน้องคล้าอำเภอขุขันธ์ยึงนี่ให้เรา
ลมแรงมาก
เอ่อบานเตาถวายตกตรอกกสมกุลเราเอาบานอนุญาตไอ้คนเจ้าบานทรงสร้าง โอยสำเร็จชับชับไวไวกับโอยเกิดอุปสรรคมุขัดความคุณเจ้าไอเลยสมสาธุสาธุ คุณเจ้าสมเลขเด้อเราน้องก็น้องครบเรียบร้อยไงนะบาทถวายคุณลูกเอา สาธุองค์ที่ประเทศมาชมครับ เลขฮานอยบ่เรา
สาธุสาธุ
หกสองเก้า <laughs> เลขสวยสาธุหมุน เป็นร้อยห้าสิบนะครับ อืม
แบงค์ปลิวก็สองเก้าศูนย์ แบงค์ปลิวมากินเนี่ยแบงค์พันปลิว
อ๋อ
สองเก้าเหมือนกัน
สองเก้าศูนย์
เลขท้ายสองเก้าศูนย์
อันนี้ สองห้าห้าสองห้ายะเลข เลขสวยดี <laughs> ครับเอ่อนี่เลขเลขเงินที่ปลิวเนาะปลิวมาจากสายลมเมื่อกี้ครับ
ฟ้า ปลิว แบงค์พันก่อน
เอ่อแบ่งพันสองเก้าศูนย์เอ่อเลขปลิว แล้วก็แบ่งร้อยแบ่งที่สองก็ห้าสองห้า ครับ
ห้าสองห้า
ครับที่เน้นๆก็คือเลขฝาเอ็มร้อยหกสองเก้าครับ
หกสองเก้า
ครับ เน้นหลักสองเลยนะครับ
สองมาทุกตัวเลยนะนี่
ครับ ใช่ครับ เลขสอง สร้างต่อไปนี้ก็เป็นสร้างปางหลวงปู่คีบบุรีเนาะ ครับ
ครับเป็นเป็นองค์นี้เหมือนเหมือนองค์นี้บ่ คล้ายกันเนาะ
องค์นี้ท่านกอดเข่า
อืม
ถ้าองค์ที่ในต้นแบบก็น่าจะเป็น ยืดเข่าท่านจับหน้าแข้งองค์นั้น
อ๋อยืดเข่าจับหน้าแข้งอืม
ครับ จับหน้าแข้งแต่ว่าท่านจะคีบบุรี ครับ นี่ครับเลขนะครับ
เลขเอาเดี๋ยว
อืม เลขสวยมากหกสองเก้า
เดี๋ยวสมมติมาเขียนไว้เนาะหกสองเก้า หลวงพ่อหลวงปู่ใส่รู้ท่านให้ดวงตาที่สามมาใส่กับหลวงปู่ด้วยนะ
ครับ
ชยุทธขอดูหน่อยดวงตาที่สามเป็นเพชรเนาะ
เป็น อะไรผมก็ไม่แน่ใจว่า
สวยมาก
จะเป็นแก้วเจรไนหรือเปล่าครับ นี่เป็นมวลสารเนาะ
ครับอันนี้เป็นเหล็กไหลท่านเอามาใส่ข้างใน
มวลสารวัตถุ ครับนี่เป็นแร่
เหล็กไหลคือหลวงปู่สวง
ธาตุกายสิทธิ์ มีเลี้ยงน้ำผึ้งด้วยนะครับเอ่อแล้วก็มี
เหล็กเหล็กไหลนะครับใส่ด้านใน
มีแก้วสีแดงดวงตาที่สาม
ดวงตาที่สามขอดูหน่อยช่างยุทธเผื่อมีเลขมองดูดีๆเผื่อ หลวงปู่ว่าเดี๋ยวยังไม่ใช่เอาไปใช้ไปทำแหวนหมดบ่
<laughs> สวยครับ สีแดง สีมหาอำนาจสีแดง สีแห่งบารมี สีแห่งสุริยเทพ
นะครับ ครับสวยมาก
ครับสวย
ไว้ดวงตาที่สามหลวงปู่สวงครับ
ลื่น ครับ
นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยสวย เอฟ ซี สวยมากนะครับ เป็นดวงตาที่สามนะครับอ่ะ ให้ดูไปชัดๆนะ สีเพชรนะครับเป็นเพชรนะ
สีแดงสวย
เป็นดวงตาที่สามนะครับ ระยิบระยับ
สร้างเราเฮ
สาธุสาธุตอนนี้ช่วงนี้งานเยอะไหมช่างยุทธ
ยาเอ่องานงานที่ค้างอยู่ก็เยอะครับ เป็นขององค์หลวงพ่อเปลืองเนาะ
เก้าองค์
เก้าองค์
เก้าอิริยาบถ
แล้วก็ ที่วัดพระอาจารย์สำนักกระท่อมสูง
อ๋อ
ไม่ใช่สำนักเป็นเป็นกระท่อมสูงเนาะ
กระท่อมสูงองค์นอน
ปางเสวยสุขปางบรรทม ปางนอนนั่นแหละครับหนึ่งองค์ แล้วก็ของพี่ไล ที่เป็นพญานาคเนาะ องค์หนึ่งครับ แล้วก็ของพี่ที่สั่งมาใหม่ก็คือปาง เอ่อ ไอ้คีบบุรีครับ
ก็แสดงความเสียใจกับพี่ไลด้วยเนาะที่สั่งแล้วก็ท่าน
จากคีบ อ่า
ได้จากไปเนาะ
ครับ
พี่ไล
ก็ ทาง ช่างก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย <laughs> ก็ ก็เสียใจกับเจ้าภาพเอ่อที่เป็นญาติเอ่อเป็นลูกหลานของเอ่อพี่ไลเนาะ
ครับ
ครับก็ท่านได้สั่งเอ่อจะสร้างรูปหลวงปู่สวง แล้วก็มีพญานาค
อยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ ก็ขึ้นโครงได้ ปั้นหลวงปู่แล้วครับ เหลือโครงพญานาค ครับ
อืม
ก็ลูกหลานน่าจะสานต่อให้เสร็จปณิธานของ แม่ที่สร้างไว้เนาะครับ
จ้ะ
ก็ขอให้สำเร็จช่างก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็มีหลายองค์ ครับ
ครับเลขงวดนี้ที่จะให้เลข ฝากเครื่องดื่มหลวงปู่
ครับ เน้นหลักสองเนาะ
สองอะไรน้ำเกณฑ์สอง
ครับ หกสองเก้า
หกสองเก้านะครับ เอฟ ซี หกสองเก้า
ครับ หกสองเก้า แล้วก็ แบงค์พันก็สองเก้าศูนย์
ปลิว สองเก้าศูนย์ปลิว
ครับ แล้วก็เลขแบงค์ร้อยห้าสองห้า
อ่ะ
สองหกสองห้าสองเก้าเลขใกล้เคียงกันอยู่นะครับ <laughs> ใช่ใช่
ใกล้เคียงกันอยู่เนี่ยสาธุหลวงปู่อันนี้องค์นี้จะไปหลวงพ่อเปลืองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ เป็นวัดป่าพุทธอุทยาน
วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ
ภูสิงห์จะเป็นช่วงฤดูกฐินหลวงพ่อพอดี
ครับอาสาธุสาธุ นี่แก
องค์ท่านก็มีการบรรจุแก้วสีแดงเหมือนกัน เป็นแก้วลูกแก้วใหญ่
อ๋อ
ลูกแก้ว
ลูกแก้วใหญ่อ๋อ
สีแดงทุกองค์เลยครับ ส่วนตอนมารับหลวงปู่เชิญหลวงปู่ใครมีโอกาสก็ได้มาก็มาที่นี่ได้เนาะช่วงนั้น
เดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์บอกบุญ เอฟ ซี เพื่อจะได้ไปด้วยกัน
ครับ รถแห่ก็เก้าคัน
เก้าคันเก้าทะเบียน
เก้า ใช่ครับ
เดี๋ยวช่างยุทธเดี๋ยวมาดูของพี่ไหลดูหน่อยถึงขนาดไหนแล้ว
ครับ
ในของหลวงพ่อเปลืองเด้อนะครับหลวงพ่อหลวงหลวงปู่ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนาะนี่ครับ
เป็นของหลวงพ่อเพียรวัดป่าพุทธอุทยาน
ครับกำลังทำอยู่ก็ยังไม่เสร็จดี นี่ที่กระท่อมสูง เอฟ ซี สายบุญ
องค์บรรทมสวยสุด
องค์มัทมสวยสุขนะครับก็กำลังทำอยู่เด้อนะครับ
ครับ
สายบุญขุมทรัพย์พญานาคของพี่ ของเจเจจันเพนนะครับนี่เป็นเจ้าภาพหลัก
ครับ
ไปไว้ที่กระท่อมสูงนะครับ ถ้าทำเสร็จคงจะสวยน่าดูเนาะ
ครับองค์นี้ยังไม่เคยปั้นเลยองค์บรรทม
ครั้งแรกเลยบ่
ใช่ครับ
อันนี้ของไหนของพี่ไหลนี่บ่
องค์นี้ครับองค์
องค์นี้บ่
ใช่ครับ
โอ้รูปหลวงปู่ก็คือเสร็จแล้ว
ใช่หลวงปู่เหลือแขนแล้วก็นิ้วเท้าแต่ว่าต้อง ปั้นอยู่ในช่วงขึ้นโครงพญานาค
อ๋อยังเหลือพญานาคยังด้านหลังยังไม่ได้ปั่นอ๋อ
ใช่ครับ องค์นั้นก็หลวงพ่อเปลืองเหมือนกัน
หลวงพ่อเปลืองอันนี้ อิริยาบถอิริยาบถหนึ่งเก้าเก้าอิริยาบถเนาะหลวงพ่อเปลือง
ยังไม่เคยปั้นเป็นเป็นองค์แรกๆเลยที่ท่านท่าแบบนี้นะ
อืม
ครับ หลวงปู่นั่งยิ้ม
สา
ไม่รู้ว่าปังแบบไหนเห็นหลวงปู่ยิ้มก็เลยเลือกท่านี้ให้ท่าน
โอเห็นหลวงปู่ยิ้ม
ครับยิ้มแบบสบายใจนะ
ยิ้มรับทรัพย์
แต่ว่าข้างในนี้ปั้นเป็นหลวงปู่ถือใบโพธิ์
โอ้ใบโพอ๋อ
อ่าใช่ครับ นี่แหละครับงานก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ
งานก็อยู่ประมาณนี้นะกำลังค้างค้างอยู่ ก็คือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
ใกล้จะปิดปิดจบอยู่
ครับ องค์นี้ก็จะมีพญานาคสองตนเลื้อยขึ้นมาเหมือนองค์ตัวอย่างทางนั้นนะครับ
อ๋อครับ และองค์ที่ยืนอยู่คืออะไรนะ
เป็นแม่นาคครับแม่นาคอุ้มลูกอยู่ยังไม่มีเจ้าภาพ
ไม่ว่าเจ้าภาพก็ไม่จองไว้เงียบเลย
ก็ เงียบเลยครับก็
อ๋อนะครับ
ให้พระทางนั่นแหละติดต่อว่าเขาจะเอาไหม
ใน เป็นแม่นาคพระโขนงเลยบ่เนี่ย
ใช่ครับ
สั่งให้
ที่แรกก็
ปั้นแล้วยังไม่เมา
ปั้นแล้วก็เจ้าภาพก็เงียบหาย
มัดจำไหมไหม
ไม่ได้มัดจำครับ
โอ้โห ไม่ได้มัดจำแล้วปั้นแล้วไม่เอาก็
ถือว่าสละสิทธิ์
ใครน้อยจะเอาต่อเนี่ยนี่
ก็
แม่นาคพระโขนงด้วยโอ้
ครับ ยังคอยลูกคอยแฟนอยู่
ครับ
<laughs> คอยแฟนอยู่
ถ้าทาสีไปจะสวยเหมือนกันเด้อนี่
ครับไม่รู้ว่าเขาจะเอาสีแบบไหนจะเอาสีโทนนำหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับโอ้จับภาพนะจะเสร็จเลยเลยจับภาพอยู่บนนี่ได้ดูอยู่บนนะครับ ทำแล้วต้องทำให้เสร็จเด้ออย่าให้ค้างนะครับ
ท่านสั่งไว้แต่ท่านไม่ได้มัดจำไม่ได้อะไร
สา หลวงพ่อบ่
ใช่ครับ
หลวงพ่อจากกรุงเทพบ่
อยู่พิษณุโลก
หลวงพ่อจากพิษณุโลก อืม สาธุสาธุอันนี้คือช่างยุทธนะครับ
ก็ต้องเร่งเนาะว่าช่างเขาคนเดียว <laughs> ใช่ครับ
คนเดียวเหรอช่างยุทธ
ก็เหลือขึ้นโครงองค์ยืนให้หลวงพ่อเปลื้องสององค์
หรือองค์ยืนอีกสององค์บ่
สององค์
ครับ ครับบ้านช่างยุทธนะครับนี่เอฟซี
ครับ
เดอร์นี่ครับ สดๆนะครับ
เป็นงานปั้นสดไม่มีพิมพ์
ไม่มีพิมพ์ไม่มีแบบเด้อคือ เป็น
ปั้นตามภาพเลย
ตามภาพเห็นเลยใช่ไหม
ลงสีรองพื้นแล้ว
ตอนนี้ของทิศพันธ์ก็ยังเหลือที่กระท่อมสูง
ครับ
องค์หนึ่ง
กระท่อมสูงกับเอ่อองค์ใหม่ล่าสุด
องค์ใหม่ล่าสุด
แล้วก็ของพี่ไลเนาะที่เอ่อทางพี่
ครับ
เอ่อได้ติดต่อมาสร้าง เมื่อวานก็มีคนจากลพบุรีแหละเขามากราบไหว้หลวงปู่ผ่านมาก็เห็นก็เขาก็ติดต่อเกี่ยวกับพี่เทอมเหมือนกันแหละเห็นที่วัดเพลินเพชร
อ๋อ ครับ
ครับถ้าเขาเขามีโอกาสเขาจะแวะเข้ามาอีกอยู่
จะมาปั้นให้ปั้นให้
ครับ แต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้
ครับ
ตรงนี้
ก็ต้องขอบคุณช่างยุทธนะที่ปั้นรูปหลวงปู่สวงสวยๆให้ เอฟซีได้กราบไหว้
ครับ ครับ
เผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปเรื่อยๆเนาะ
เต็มใจสร้างบารมีหลวงปู่เกิดมาเพื่อสร้างเอ่อรูปภาพหลวงปู่หรือเปล่า อืม
ท่านหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องรวยอะไรเยอะเอาแค่ปั้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับให้มีงานมีการไม่อดไม่อยากลูกหลาน
ครับอดไม่อยาก
พอมีพออยู่พอกิน อืม ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขาก็เอาแหละ
ครับ
ถ้าหลวงปู่ให้ลอตเตอรี่มาเดี๋ยวจะไม่ได้ปั่นหลวงปู่อีกหรือเปล่า
รวยแล้วก็ขี้เกียจแล้วเนาะ
<laughs> ก็โอเคตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี เดอร์นะครับนะ
ครับเน้นเลขนั่นแหละฝาเอ็มร้อยหลวงปู่
ส่วนมากจะออกฮานอยบ่
ถ้า ก็ลองดูฮานอยตอนเย็นก็ได้ครับบางทีนอยไม่แน่นะ เหมือนที่เอ่อไอ้หลวง
อะไร
ที่ขอนแก่นเราไปวันนั้นองค์ของเอ่อ ของเพชรของคุณอะไรเนาะ
อืม
แร่ทองนามสกุลแร่ทอง
เต็มเต็มเลยบ่
ท่านสุรศักดิ์เออ ท่านสุรศักดิ์ออกทะเบียน
อืม
ทะเบียนหลวงปู่ทะเบียนรถหกศูนย์วันนั้น
วันนั้นก็มารับหลวงปู่ไปที่ปูอนุชิต
ครับ
ก็ทะเบียนรถเต็มเต็มแล้วเนาะตองตองสาม
สองสามห้าสาม
โอตองโอตองห้า
อ่าห้าสามเนาะ
ครับ
ห้าห้าห้าแต่สามตัว
ห้าห้าสามตัว
เออ
ตองห้าบ่
ก็แต่หลวงปู่ท่านให้แนวปริศนาเนาะตรงนั้น
ครับท่านให้ห้าสาม
อืมห้าสาม
เพราะเลขทะเบียนมันมีห้าอยู่สามตัว
ครับคนไม่เข้าใจก็เล่นแต่ห้าห้าห้าอย่างเดียว
ครับตียากเนาะ
ปียา แต่แนวปริศนาห้าสาม
ครับเอาโอเคครับขอบคุณช่างยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขก็เลขอะไรนะช่างยุทธลืมแล้ว
ครับผม หกสองเก้า
หกสองเก้ากับปลิวก็
ปลิวก็เอ่อ เก้าสองศูนย์ แล้วก็ ห้าสองห้า
สองเก้าศูนย์บ่
ครับ
สองเก้าศูนย์เนาะไปไปปลิว
ครับ สองเก้าศูนย์หรือเปล่าสองเก้าศูนย์
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เขียนไว้นะเพื่อ เอฟ ซี
<laughs> ดูเอาในใบธนบัตรเอาครับ
ดูในใบเอานะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้มาช่างยุทธก็ดีใจนะครับ เอฟ ซี เด้อสายบุญ
ครับ
ขุมทรัพย์พญานาคย้ำว่า ทิศพันธ์ไม่มีกินเปอร์เซ็นต์เด้อ เอฟ ซี บอกตรงๆเลย
ครับ
ไอ้คุยตัวนาช่างยุทธไม่มีนะครับ เก้าพันก็เก้าพันหมื่นห้าก็หมื่นห้าเป๊ะ
ครับ
บางทีต้องออกควักกระเป๋าเองก็มี
<laughs> เป็นท่านเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญเนาะ
ของแท้เลย
สานต่อให้ผู้คนได้กราบไหว้หลวงปู่ไปตรงไหนก็เห็นกระท่อมเห็นอาสมหลวงปู่ เห็นแล้วมีความเบิกบานนะ
ใช่
คนเห็นในกระท่อมปู่เนาะมีหลวงปู่ คนที่ศรัทธา มาไกลมาใกล้อยากได้อยู่ในวัดในวาในอาสมในกระท่อมก็ เอ่อทางพี่พามันก็ได้สรรสร้างเนาะครับไปกราบไหว้บูชา ก็ขอให้พี่ท่าน จงประสบหน้าที่การงานเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ
ครับ
โอ้ยเตียนเมนบานยิ่งให้ยิ่งได้หลวงปู่ว่างั้นนะครับ
ครับ ใช่
ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม
โอ้ยเตียนเมียนบาน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีกับเอ่อโชคหลวงปู่ฝาเอ็มร้อยเนาะที่ถวายหลวงปู่วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน
หก หกอะไรน้ำกินในหก
หกสองเก้าครับเลขฝาเอ็มร้อย
หกสองเก้า
หล่นอีกแล้ว
หกสองเก้านะครับอ่ะกับไฟร้อยหกสองเก้า เอฟ ซี เด้อ
ครับ
หกสองเก้านะครับอ่ะ
เนี่ยพี่เขาเห็นเลขสองอยู่ในหัวเข่าหลวงปู่เลย
โอ้
ครับ
มีเห็นเลขสองอ๋อหัวเข่า
อืม แต่ผมเห็นห้าสองนะ
ไหน
อันนี้เลขตรงนี้ เลขห้าเลขสอง ต้องดูเพลินๆถ้าตั้งดูแบบตั้งใจ
ตั้งใจดูไม่เห็นอืมต้องดูเพลินๆนี่จะเห็นนะว่างั้น ทายุทธเห็นห้าสอง
ตรงกับ ตรงกับธนบัตรห้าสองห้า แต่ในนี้หัวเข่าหลวงปู่เห็นห้าสอง
ห้าสอง
ครับ
อืม
หรือสองเก้าก็ได้ค่ะเลขสองก็มีสองอยู่แล้วเนาะกินกวงกับเก้า
จึงกวงเขาเขาหลวงปู่
หัวเข่าเข่าก็เก้า
ครับสาธุสาธุองค์นี้จะเป็นองค์พญานาคอยู่ด้านหลังนะครับ
หลวงปู่ให้ลดลงมาด้วยครั้งที่สอง
สาธุหลวงปู่บรรทมนะครับ ที่จะไปกระท่อมสูงหรือ เอฟ ซี นะครับ กระท่อมสูงก็หลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบกระท่อม ยังเหลือแค่ปูกระเบื้องเฉยๆนะครับ แต่ว่าจะเอารูปหลวงปู่นี้องค์นี้นะที่ จะไปอยู่ที่กระท่อมสูงองค์หนึ่งนะครับ สวย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็จะเห็น หลวงปู่บรรทมอยู่
ฟังสวยสุข <laughs> นอนอย่างเดียวหลวงปู่
ปางเสวยสุขนะครับ นอนยังไงอย่าลืมรับฟันโบกเลขลูกศิษย์ลูกหาเด้อหลวงปู่ ไม่ใช่ไปแล้วบรรทมอย่างเดียวไม่ได้นะหลวงปู่ต้อง หลับฝันบอกเลขลูกศิษย์ลูกหาที่มาขอด้วย องค์นี้จะไปอยู่ที่กระท่อมสูงเสร็จเมื่อไรเดี๋ยวจะมา
และ ครับ
แห่ไปอัญเชิญไปแล้วก็ทำพิธี
แต่พูดไปแล้วพูดถึงว่าทุกองค์ก็ที่จริงก็อยากให้ออกพรรษาแหละเพราะว่าหลวงปู่
ถวาย
สร้างแล้วก็ต้องออกพรรษาก่อนเราจะได้อัญเชิญไปเนาะ
อ๋อ ออกพรรษาอืม
ใช่ครับแต่เป็นช่วงไหนก็แล้วแต่แต่เขาอยากให้ออกพรรษาก่อน
ครับอ่ะก่อนจบคลิปก็ขอดูเลขนี้ครั้งหนึ่งช่างยุทธไหน ฝากเครื่องดื่มให้ช่างยุทธดูบอกเลขอีกครั้งหนึ่งนะดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ สาธุสาธุเพื่อ เอฟ ซี
หกสองเก้านะครับหกสองเก้า
หกสองเก้าจากฝากเครื่องดื่ม
ก็
หกสองเก้า เลขแบงค์ทำพิธีและแบงค์ร่วงแบงค์พันด้วยเมื่อกี้นี้
ธนบัตร ครับ ตกตกครั้งที่สอง เอ่อมีสองเก้าศูนย์แล้ว
สองเก้าศูนย์
แล้วก็ ห้าสองห้า
สองเก้าศูนย์ห้าสองห้า
ครับผม
หลักสองมาหมดเลย
หลักสอง
ไม่ใช่อย่าสองสองบ่หลักสองมาบ่อยแท้
<laughs> หลักสอง หกสองเก้านะครับ เป็นเลขสวย
เลขสวยเนาะสาธุสาธุ
ครับ
โอ้สาธุสาธุ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะ ไปวัดหลวงพ่อหลวงปู่ใส่รุ้งนะครับ
น้องคลาเนาะ <coughs>
บ้านหนองคลาหลวงปู่ใส่รุ้งนะครับ อีกองค์ องค์แค่องค์อะไรนะองค์หลวงปู่ จะคล้ายๆแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
จะคล้าย
องค์หลวงปู่คีบบุรี
ๆอืม
แต่ ท่านจับหน้าแข้งขา
จำหน้าแข้งเนาะอืม
ครับ เข่าจะลงข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่ง
ครับอาสาธุอ่ะขอช่างยศมีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี ไหมมีอะไรจะฝากไหม
ก็ไม่มีนะครับช่วงนี้ก็
แม่จะบอกไหมช่วงนี้ไม่ยังไม่ได้อัพ
ก็ก็คือว่า เราก็อยากอัปเดตให้เจ้าภาพเอ่อที่ เหมือนหลวงพ่อเปลื้องท่านมาสั่งไว้เนาะงานก็เราก็คืบหน้าประมาณนี้ประมาณนี้ก็อยากให้ท่านได้รับรู้ เอ่อช่างก็ดำเนินงานการปั้นไปเรื่อยๆ ทุกเจ้าภาพที่มาสร้างไว้เนาะเราก็ดำเนินการปั้น
ครับ
อย่างเช่นที่ค้างคาก็มีของหลวงพ่อเปลื้องเก้าองค์ ของเอ่อทางพิพิธภัณฑ์ก็ประมาณสามองค์
สามองค์อยู่นะ
เป็นองค์กระท่อมสูงหนึ่ง แล้วก็ของพี่ไลหนึ่งปางพญานาคแล้วก็ องค์ชีพบุรีล่าสุดครับ ก็มีประมาณนั้นนะครับ
ครับก็จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสบายใจได้นะครับเราจะ คือ คือช่างยุทธจะทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเร่งก็จะละ จะออกมาไม่สวยนะครับ
เร่งก็ยากไม่ไม่ไม่งามเนาะ
ครับ
ก็ที่จริงก็อยากให้แล้วเสร็จออกพรรษานั่นแหละเพราะว่าหลวงปู่ท่านจะได้อัญเชิญหลวงปู่ทั้งหมดเลยออกพรรษาพร้อมกัน
ครับออกพรรษาหลวงปู่ก็ไปตามกระท่อมเลย
อ่า ใช่ครับ ก็ในช่วงนี้เราก็เชิญปู่ท่านจำพรรษาเนาะ
ครับ
จะไปกลางพรรษาก็กระไรอยู่
อืม
ก็เสร็จออกพรรษาท่านจะว่างมาในช่วงไหนก็ได้ ครับแต่ของหลวงพ่อเปลื้องน่าจะเป็นฤดูกฐิน
ฤดูกฐินก็ออกพรรษาเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
ออกพรรษาได้ น่าจะวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมันมันเป็นวันที่เก้าหรืออะไรนี่แหละ
ครับ
วันที่แปดที่เก้าบ่ไม่แน่ใจนะ
ครับ ต้อง
เดือนธันวา
ดูปฏิทินอีกทีหนึ่ง
เห็นหลวงปู่บอกเดือนธันวายังไม่ได้ไปหาท่านเลย
อ๋อ
หลวงพ่อเปลืองนะครับ ขอบคุณช่างยุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมสาธุ
ที่ สาธุสาธุที่ปั้นรูปหลวงปู่สวงให้นะครับ
อืม
เป็น F แอดก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับสบายใจได้เด้อนะครับ มาอธิษฐานจิตถึงท่านให้ปั้นให้สำเร็จ สาธุสาธุอาลำลากันไปนะครับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วอย่างที่เห็นนะครับตัวนั้นนะครับมัน ถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะเป็นแนวทางนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม